ฝากไว้ด้วยนะคะ
เมื่อเราต้องเดินไปตามความฝัน วันอ่อนล้ากล้ำกลายฟ้าไม่เป็นใจให้เส้นทาง มีความงามบางอย่างอยากให้เจอ บางทีเราก็เผลอมองข้ามไป คนฤดูผู้สูงทุ่งดอกไม้ กับน้ำใจที่ไม่มายา เติมพลังให้ใจ ดังทานสายให้ปลา ไปเหมือนนกบนฟ้า ลาก็นอน ไปตามตะวันที่ทอแสงโลกไม่เคยแล้งการแบ่งปัน มีอีกหลายเรื่องราวให้เรียนรู้ ไปให้เห็นเป็นอยู่อย่างไรกัน ไปให้จันทร์ปลอบใจ ไปให้ดาวปลอบฝันไปเติมหัวใจให้เต็มกับฉัน อันแน่ออนทัว ทุกคนก็เหมือนกับนักเดินทาง มี คำถามมากมายวันที่แสงไฟดับมืดลง บางแววตาแทนค่าแทนความหมายเป็นรางวัลปลอบใจที่เกินจะคุ้ม ไปสบตากับฟ้าที่คลิบรุ้ง ลบเรื่องยุ่งใจ
ขอบคุณดาวจากคุณมงด้วยค่ะกับคุณมงด้วยนะคะ สวัสดี FC อันแน่ออนทัวร์ทุกๆท่านด้วยนะคะ ฝากเพลงนี้ไว้ด้วยนะจ๊ะ เพลงของครูปลาเองค่ะ
เติมพลังให้ใจ ดังทานสายให้ปลา ไปเหมือนนกบนฟ้า ลาก็นอน ไปตามตะวันที่ทอแสงโลกไม่เค ภัยแล้งการแบ่งปัน มีอีกหลายเรื่องราวให้เรียนรู้ ไปให้เห็นเป็นอยู่อย่างไรกัน ไปให้จันทร์ปลอบใจ ไปให้ดาวปลอบฝัน ไปเติมหัวใจให้เต็มกับฉัน อันแน่ออนทัว กินเที่ยวนอนออนไลน์
ชื่อเพลงเพลงของนักเดินทางนะคะ เดี๋ยววันหลังมาไปเอา backing track มาร้องให้อีกทีหนึ่งนะคะ ผ่านไปนะขอบพระคุณที่ขอมานะคะ นานๆจะได้ร้องเพลงตัวเองสักที